เอเลนี่ เดี๋ยวมานวดขาเร็วนวดขาเร็ว นวดขาเร็ว
เร็ว
นวดขาเร็วลูกเร็ว จึ๊ก อะจึ๊ก ช่วยนวดเร็วช่วยนวดเร็ว
เร็วมัน
ช่วยนวดขาเร็วเออเออ เดี๋ยวจะพักกัดขาเขา
จึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก
น่ารักจัง
จึ๊ก
จึ๊ก
จึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก
ตัวเองเหลืองงับเงครับขาเขา
จึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก
เอ้ยนวดดีหมอนวดคนนี้หมอนวดคนนี้นวดดีนวดดี
ดีมากจึ๊ก
เอ้ยหมอนวดคนนี้นวดดีจัง
จึ๊ก
ในหน้าหมอนวดไม่ค่อยรับแขกเลยหน้าหมอนวดหน้าหมอนวดรับแขกด้วยค่ะเออยิ้มด้วยสิเวลานวดให้ลูกค้านะ
จึ๊ก
ยิ้มด้วยค่ะ เวลายิ้มนวดให้ลูกค้านะไม่ยิ้มเลยหน้าบึ้งแท้ เร็วๆยิ้มลูกยิ้ม เอามีแรงแล้วมีแรงแล้วพอนวดพอเป็นกระแสแล้วเออเออเออน่ารักแท้ ไปแล้ว